จักรยานซื้อต่อมือสองนะครับ หลุยกานัว เฟรมเป็นอลูมิเนียมนะครับ รุ่น 6061 เกียร์ก็เป็นอะไรชิโมโนะนะครับ ทุกอย่างมา พร้อมกับ รถ เดิมๆ มี ที่มีซื้อเพิ่มใหม่ก็คืออะไร
การขาย
ก็มีนี่ไงมีกระติกน้ำ กับกระดิ่ง นี่กระดิ่ง
การขาย
แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มี อย่างอื่นก็เดิมๆครับปกติครับ แต่ก็ speed เกียร์ก็ อยู่ที่เท่าไหร่24 speed ด้านหน้า 3 ด้านหลัง 8 นะครับ 8 3 24 สุดยอดครับอันนี้ก็ปั่นไป บัวมาแล้วไปกลับก็ประมาณ145 กิโล ทัวริงกันไปแบบสนุกๆนะครับ